โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Level5 Channel นะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Pocket Ant หรือการสร้างอาณาจักรมดนั่นเอง มันจะเป็นเกมแนว Simulator นะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงมด หรือการดูเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของมดนะครับ การใช้ชีวิตของมดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งในตัวเกมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียว แต่ก็ผมก็ได้ลองเล่นไปดูบ้างนิดๆหน่อยๆแล้ว แต่เราจะเริ่มกันตั้งแต่หนึ่งใหม่เลยนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ดูกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการเป็นมดนะครับ ว่าการเป็นราชาแห่งมดเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปชมกันในเกมกันเลยดีกว่า เริ่มต้นขึ้นมานะครับ นางพญาก็จะไข่ออกมาเป็นไข่หนึ่งฟองนะครับ ก็จะเป็นตัวเรานั่นเองนะครับ เราสามารถบังคับมดตัวเนี้ยไปทำโน่นทำนี่ได้นะครับ ก็จะมีการแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับ หากใครอ่านภาษาอังกฤษออกก็ลองอ่านดูเนาะ แต่ถ้าใครอ่านไม่ออกก็ลองกดเด้งๆเข้าไปนะครับ ก็จะมีบอกอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะลองเล่นกันดูได้เลยนะ เริ่มขึ้นมาก็จะเป็นการทักทายของศาสตราจารย์นะครับ ก็เขาจะบอกว่าให้ลองสร้างเจ้าตัว Building Chamber of Processing ดูนะครับ นั่นก็คือแหล่งเก็บอาหารของมดนั่นเองนะครับแหล่งเก็บอาหารของมด แหล่งเก็บอาหารของมดอ่ะ มันจะอยู่ตรงในโคโลนีนะครับ โคโลนีเนี่ยมันจะอยู่ตรงด้านซ้ายมือนะ เห็นไหมทุกคน ดูตรงซ้ายมือนะครับ ตรงเมาส์ผมเลย ตัวนี้คือโคโลนีนะครับ ก็กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะ Food Processing Chamber นะครับ นั่นก็คือแหล่งเก็บอาหารนั่นเอง ก็ให้เราทำการ building ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการสร้างก็รอเวลาแป๊บนึงนะครับ 15 วินาทีเขาก็จะบอกว่า อู้ดีมากเลยนะครับ ก็ดูสิเราก็ได้สร้างที่เก็บเสบียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กดต่อไปก็จะบอกว่าให้เราขึ้นไปบนถ้ำของมดนะครับ ก็คือตอนนี้เราอยู่ในโพรงเนาะ อยู่ในถ้ำนั่นแหละ ว่าปกติมดก็จะขุดดินอยู่ในถ้ำเนาะ ให้เราขึ้นไปดูด้านบน ด้านบนจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูกันหน่อย เขาก็จะบอกว่าให้เราดูในแผนที่ map ด้านขวาบนนะครับ ก็จะเห็นว่าด้านขวาบนเนี่ยจะมี minimap อยู่ minimap ตรงนี้เขาจะบอกว่าให้เราดูรอบๆนี้นะครับ ก็จะมีใบไม้อยู่ใบหนึ่งซึ่งใบไม้เนี่ย มันก็สามารถเก็บมาเพื่อเป็นเสบียงอาหารได้นะครับ ก็ให้เราทำการลองเดินเข้าไป เดินไปเดินไปตรงใบไม้ อ่ะ มาถึงใบไม้ปุ๊บ กดคลิกเก็บไม่ได้นะครับ ต้องกดด้านซ้ายมือนี่นะครับ ก็จะเป็นตัว select นะครับ กด select เข้าไปแล้วกดคลิกที่ใบไม้ แล้วก็ทำการเก็บนะครับ ก็รอเวลานิดนึงจะมีการโหลดดึ๊บตึ้งเก็บเสร็จแล้วก็ให้เราเอากลับมาในรังของเรานะครับ เก็บเข้ามา เก็บเข้ามาในรัง ให้เราไปเอาไว้ในไหน เขาบอกว่าดีมากเลย ให้เราเอาไปวางไว้ในช่องเก็บของนะครับ ก็เป็น store ของเก็บคลังเก็บเสบียงนั่นแหละคลังเก็บเสบียงละกัน กดมาถึงคลังเก็บเสบียงก็กดทิ้งเอาไว้นะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนแปลงใบไม้เป็นอาหารนะครับ คราวนี้เราก็จะได้อาหารมาแล้ว1อันนะครับเขาก็บอกว่า ดีมากตอนนี้เราก็ได้อาหารอันแรกมาแล้วครับให้เราทำการหยิบอาหารแล้วก็เอาไปไว้ในห้องของนางพญานะครับก็ทำการหยิบอาหารขึ้นมาpick up เลย pick up แล้วก็ ยกไปยกไปเพื่อนๆยกไปยกไปมาให้ถึงห้องนางพญานะครับพอมาถึงห้องนางพญาก็ให้ทำการทิ้งนะครับนางพญาเขาก็จะกินอาหารเมื่อเขากินอาหารเสร็จเขาก็ทำการวางไข่ลูกใหม่ขึ้นมาเพื่อสร้างมดงานตัวต่อไป แต่ต้องบอกก่อนนะครับทุกคนกว่าจะใช้เวลาในการฟักจะใช้เวลาประมาณ5วินาทีโดยประมาณนะครับก็จะบอกว่าได้มดงานขึ้นมาแล้วตัวใหม่ ซึ่งมดงานตัวใหม่เนี่ยเราจะไม่สามารถบังคับเขาหรือทำอะไรใดๆได้นะครับเราสามารถบังคับได้แค่แต่ตัว player ตัวนี้เท่านั้นเนาะ แต่มดงานเหล่านี้ เราสามารถสั่งยังไงสั่งเขาให้ไปทำอย่างอื่นได้นะครับอย่างเช่นตรงด้านซ้ายเนี่ยก็จะมี worker อยู่ก็จะบอกว่ามดทำอะไรได้บ้างนี่ไงเปิดขึ้นมาดู ก็บอกว่าให้ลองเอามดตัวใหม่เนี่ยลองไปเก็บอาหารแทนเราดูสิ ให้ลองกดเลือกให้ไปเก็บอาหารนะครับแล้วก็กด confirm เลือกเก็บอาหาร1ตัวนะครับกด confirm เจ้ามดตัวเนี่ย ก็จะไปเก็บอาหารแทนเรานะครับแต่ก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าหากเรายังไม่เลือกเป้าหมายในการเก็บอาหารนะครับก็ให้เราทำการวิ่งไปเลือกเป้าหมายในการเก็บอาหารก่อน วิ่งไปเลือกเป้าหมายเลือกเป้าหมายยังไงเดี๋ยวก็จะพาไปดูกันเลยนะครับวิ่งขึ้นไป เมื่อเรามาถึงถ้ำแล้วนะครับก็ให้เราวิ่งไปตรงใบไม้ตอนนี้เราจะสังเกตดูว่ามดงานของเรานะครับยังไม่วิ่งไปเก็บอาหารอย่างที่เราต้องการนะครับให้เราไปที่ใบไม้ก่อนเนาะ เลือกมาที่ใบไม้ที่เราต้องการนะครับกด select แล้วก็กดที่ใบไม้นะครับหลังจากนั้นก็เลือกเป้าหมายนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะ โอเคหลังจากนี้ก็ หลังจากเราเลือกเป้าหมายเสร็จมดงานก็จะทำการมาเก็บอุปกรณ์ที่เราตั้งค่าไว้นะว่าเขาจะไปเก็บตรงไหน หลังจากนั้นเขาบอกว่าหากเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อจากนี้ดีก็ให้ลองทำตาม quest ที่อยู่ด้านขวาดูสิ ทำตาม quest ที่อยู่ด้านขวามือนะครับขวามือจะมี quest อยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะมี quest ต่างๆให้เราทำนะครับ หากใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ Google Translate สามารถช่วยท่านได้นะครับหากใครอ่านออกก็ลองทำตามดูเนาะเขาบอกว่าให้เราทำการสร้างมดงานตัวที่2ขึ้นมาก็ กลับไปในถ้ำเหมือนเดิมเนาะตอนนี้เราก็ได้มดงานตัวที่2แล้วนะ อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่มดงานได้ฟักตัวออกมาใหม่ก็อย่าลืมตั้งค่าให้มันไปทำงานด้วยนะครับในส่วนตรงนี้เราสามารถทำงานเพิ่มเติมได้อย่างเช่น จะไปเก็บเป็นใบไม้ได้ไหมยังไม่ได้สร้างนะครับเก็บอาหารเพิ่มหรือว่าจะให้เขา นำอาหารมาให้นางพญานั่นก็คือเราจะไม่ต้องเอาอาหารมาให้นางพญานะครับเดี๋ยวมดงานก็จะทำหน้าที่แทนเราเอง ก็เราสามารถตรวจเช็คมดได้นะครับว่าเราสามารถสร้างมดได้กี่ตัวตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าจะมีมดหลายประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นมดทหารนะครับ จะสามารถสร้างได้50ตัวนะตอนนี้เรายังไม่มีสักตัวเลย มดงานนะครับชนิดที่2ตอนนี้สร้างได้5ตัวนะครับแต่เราตอนนี้มีอยู่2ตัวเนาะ player ก็คือตัวเรานั่นเองนะครับสามารถมีได้ตัวเดียวรวมถึงราชินีก็มีได้ตัวเดียวนะครับส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยเขาจะบอกว่า ในรังมดของเราเนี่ยจะมีมดทั้งหมดกี่ตัวแล้วนะครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะสำหรับการดูรายละเอียดเกี่ยวกับมดของเราเนาะ คลิกมาดู quest สิเขาจะให้เราทำอะไรต่อ เขาบอกว่าให้เราลองสร้างโกดังเก็บใบไม้ดูสิอ่ะสร้างโกดังเก็บใบไม้ครับไปเลยไปตรง colony นะครับแล้วก็เลื่อนมาตรงอันที่2นะครับสร้าง Leaf Store Chamber นะครับสร้างมา อุ้ยยังสร้างไม่ได้ทุกคนขอโทษนะครับเขาต้องให้เราเก็บเห็ด หรือก็คืออาหารนั่นแหละ เก็บอาหารเพิ่มขึ้นมาให้เป็น10อันก่อนเดี๋ยวเราก็จะสั่งมดไปเก็บอาหารเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูตอนที่เรามีอาหารครบกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงต่อดีนะ เอาล่ะตอนนี้เราก็มีอาหารครบ10อันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสร้าง store ก็คือแหล่งเก็บใบไม้กันดีกว่านะครับใช้เวลาประมาณ30วินาทีในการสร้างเสร็จนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวไอ้นี่มันทำอะไรเนี่ย อ้าวยังไม่ขยับ ยังไม่ขยับแกนี่แอบอู้งานแล้ว ไม่ได้เลยนะเนี่ย ยังไงแบบเดียวเนี่ยแอบอู้งานแล้วนะเนี่ยแกเนี่ยไม่ดีเลยนะเนี่ย โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า quest ต่อไปเขาจะให้เราทำอะไรต่อเนาะ quest ต่อไปเขาจะบอกว่าให้เราทำการอัปเกรดแหล่งเก็บเสบียงเพิ่มขึ้นเป็นเลเวล2นะครับซึ่งเลเวล2เนี่ยก็ต้องใช้ทรัพยากรที่เพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเลเวล2เนี่ยจะใช้อะไรเขาบอกว่าให้เราใช้ใบไม้ทั้งหมด10อันนะครับก็จะดูตรงด้านขวาล่างนี้นะครับตรง request เนี่ยก็จะบอกว่าแต่ละอย่างใช้อะไรอัพนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็ใช้ใบไม้10อันในการอัพเป็นเลเวลถัดไปนะครับจะเพิ่มอะไรบ้างเพิ่มความจุของอาหารนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนมดงานที่เพิ่มขึ้นด้วย แปลว่าหากเราอัพแหล่งเก็บเสบียงเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้เรามีมดงานเพิ่มขึ้นเราก็สามารถทำให้รังของเรานั้นเติบโตได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไปเลยพวกแกทุกคนพวกแกจงไปหาใบไม้มาเพื่อที่จะ สร้าง แหล่งเก็บเสบียงของเราให้เพิ่มขึ้นได้รวดเร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเอาไปเลย let's go รีบไปขนๆซะให้เสร็จนะครับ ระหว่างที่รอนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูการทำงานของมดกันหน่อยดีกว่าว่าเขาทำกันยังไง ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเอ๊ะเดี๋ยวนะเอ๊ะ นั่นมันตัวอะไรเนี่ยมันแมงมุมใช่ไหม เราลองกดใน minimap ดูเราก็จะมีแผนที่ใหญ่เพิ่มขึ้นมาโอ้ก็จะมีตรงด้านขวาเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับว่าจะมีจุดแดงๆอยู่เต็มไปหมดเลยก็คาดว่าน่าจะเป็น รังมดอีกรังหนึ่งที่จะอยู่ใกล้ๆของเรานะครับมดพวกนี้เองก็ทำการขนเสบียงอยู่เพื่อ เพิ่มการเจริญเติบโตของพวกเขานะครับแต่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันหน่อยดีกว่าว่ามันจะมีอะไรบ้างนะสำหรับรังมดข้างๆเนี่ย ตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอ๊มดตัวนี้มันตัวใหญ่จังเลยอ่ะ ว่าไงบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันไล่เราอ่ะ เดี๋ยวเอ้ย โอเคอย่าไม่ยุ่งสิ นี่ไงอยากกัดกันเหรอเอาดิเอาดิเอาดิเอ้ย แต่ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ เดี๋ยวจะขอย้ำเทคนิคในการเล่นเกมมดให้มันเติบโตได้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็อย่าลืมนะก็เป็นเทคนิคที่ง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะครับ กดมาที่ตรงโคโลนีเลยนะครับ ย้ำทุกครั้งนะครับ ให้พยายามสร้างแหล่งเก็บเสบียงให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะมันจะทำให้เราขยายจำนวนมดงานเพิ่มขึ้นนะครับ จาก 5 ตัวเป็น 10 ตัว 10 ตัวเป็น 15 15 เป็น 20 นะครับ ถ้ายิ่งอัพเยอะกว่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเพิ่มมากขนาดไหนและอัพ limit ได้ที่ เลเวลเท่าไหร่นะครับ แต่ยิ่งอัพเยอะยิ่งดีนะครับ มดงานเยอะนะครับทำให้เราเนี่ยขนทรัพยากรได้เร็วขึ้นนะครับ ได้เยอะขึ้นนะครับ เพื่อที่จะสร้างแหล่งทรัพยากรอื่นๆของเราเพิ่มเติมนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หากชอบถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Level5 กันด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อๆไปมาเล่นกันเพิ่มเติมอีกเนาะ หากใครมีเกมอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็อย่าลืมแนะนำนะครับ ให้ผมไปเล่นกันได้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปมาลงให้ดูกันสนุกๆกันอีกนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ บ๊ายบายทุกคน